สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทําการทดลองนะคะการใช้ i n s t a n t l y e d e s s นะคะรุ่นใหม่ที่ออกมานะคะที่เป็นออยอันใหม่นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เขาปรับสูตรใช่ไหมคะก็จะมาลองดูด้วยตัวเองจริงๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะถึงวิธีการใช้จะมีการปรับเปลี่ยนไหมกับจาก ใช้วิธีอันเก่ายัางไงบ้างเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะพีเซนเตอร์ของเรานะคะก็จะออกลักษณะเป็นหลุมสิวนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นแผลเนื่องจากว่าเป็นอิสุกอิสัยนะคะแล้วก็เป็นแผลเป็นหลุมลึกนะคะ<ห>เดีเ๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะโอเคที่นั่งให้สองแบบใช่ไหมโอเคอันนี้คือพีเซนเตอร์เรานะคะแล้วก็พิธีกรของเรานะคะที่เป็นคนอ่าก็เป็นคุณชันนะคะ สวยอยู่ค่ะ,ว,ยยะ,คะควันนี้นะคะอันนี้คือตัวอินสตาลี่เอสเลในออยมใหม่นะคะเราจะมาเทกาีกันอยู่ที่2แบบด้วยกันนะคะฝั่งนี้อ่ะขอสอดกล้องน่อยนะคะฝั่งนี้คือฝั่งที่เป็นหลุมสิวลึกเช่นกันเหมือนแบบหลุมอิสุกอิสัยนะคะที่เป็นแผ่เป็นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะมีเท่าๆกันเหมอนกันคะว่ามันจะหายไปแม้กระทั่งตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมลึกมากแต่ว่าเป็นรอยที่เหมือนเป็นหลุมหลุมลึกนะคะเรามาลองฝั่งนี้ก่อนที่เป็นฝั่งสัมิใครถ่ายรงงูปไ <c oughs> ว้ยังก <c oughs> ็เราเช็ดหน้าทำความสะอาดนะให้แห้งนะคะ <c oughs> บีบตัวอินซารี่ นี่นะคะเนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้นะคะเนื้ีมจะเป็นประมาณนี้นะคะตอนนี้ค่ะไม่ต้องผสมน้ํานะคะเราจะเทสว่าแต่ละอย่างนะคะผสมน้ำหรือไม่ผสมน้ําตรงไหนที่จะเห็นประสิทธิภาพเยอะกว่านะคะแเป็นหนังสือที่ลงลึกๆเราอยากจะให้ส่วนไหนตื้นขึ้นแล้วก็แปะ ทงไว้ให้แห้งตามปกตินะคะในส่วนของเนื้เนาะทีนี้ฝั่งนี้นะคะเรามาเทดสอบความต่างอย่ิงๆแล้วค่ะของใหม่ตรงนี้ค่ะจะรู้สึกว่าเนื้อครีมนะคะจะไม่แข็งตัวนะคะจะเป็นเนื้อนิ่มๆนะคะในส่วนของ จริงแล้วเนี่ยเหมือนกันเลยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ได้ใช้น้ำทำให้หน้าชุ่มๆนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้ใช้น้ำในส่วนของผิวหน้าแต่ไม้จะเอาผสมเนื้อครีมนะคะเหือดแ่ว่าตรงนี้กับแมจะเอฟแ,แ,แต่ว่าเดี๋ยวจะทา คุณนัทพลว่าฝั่งไหนที่รู้สึกเหมือนแบบตึงขึ้นนะคะ้ริงจังพันสองข้างเลยแบบก็ห้ามยิ้มนะคะอเอ็นเล่นอันไหนคะ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมรู้สึกตึงแล้วใช่ไหมคะจริงๆแล้วนะรู้สึกตึงไหมคะครับจริงๆแล้วอ่ะขอดูเอียงฝานี้ก่อนนะคะฝานี้เพิ่งเรื่อมแปะเห็นไหมก็คือจะมีในเนื้อแมสในส่วนของทั้งผิวหน้าของพี่นักท่าผงด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมลึกมากเพราะว่าเป็นไม่ใช่หลุมสิวที่พี่นัทบอกเป็นหนะลุมที่เป็นอิสุก<ผ>อิสยัยน,นะคะเป็นแผลเป็นแต่ว่า ตรงนะะี้ค่ะเริ่มตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของมือกันนเองนะคะก็ไม่ได้เป็นคราบอะไรเลยนะคะเนาะอันนี้คือผลของการที่เราผสมน้ําฝั่งนี้นะคะน,นี่ผสมน้ำใช้แบบเดิมได้อยู่ไม่ผสมน้ำจะะีนฝั่งที่ไม่ผสมน้ำกับเหมือนกันฝั่งนี้จะแตะก่อนเห็นไหมหายเรียบเลยนะคะ ท่านไหนที่รู้สึกว่าอ๋อสั่งซื้ออินสตาลิเอนเลตไปนะคะไม่หายหรือว่า,าไม่ยุบลงแบบนี้นะคะเป็นไปไม่ได้นะคะทั้งทั้งสองแบบอันนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ผสมน้ำนะคะแต่ฝั่งนี้ผสมน้ำเหมือนเหมือนกันคุณจะทาแบบเก่าหรือว่าแบบใหม่ฝั่งนี้ก็เรียบเนียนไปเช่นเดียวกันเห็นไหม แบบเรียบเนียนเป็นผิวเดียวกันเลยนะคะถ้าเราจะทาถึงใต้ตานะคะก็สามารถที่จะทาได้หรือว่าทาทั้งหน้าให้ยกกระชับตึงขึ้นได้เช่นกันนะคะ <Okay. S 1> ก็อันนี้เป็นในส่วนของหลุมแผลเป็นถ้าวันนี้ค่ะ <Okay. S 1> อินซาล่เอนตเมื่อกี้นี้แผลบีบได้แบบนิดเดียวเองนิดเดียวนะคะก็เราจะเห็นว่าฝั่งนี้นะคะยังเหลือเต็มทั้งหลอดเลยแกได้ใช้แค่ <Okay. S 1> นิดเดียวนะคะคือรุ่นใหม่มากก็จะบีบง่ายขึ้นบีบง่ายมาก ล้วก็ไม่ต้องผสมน้าเยอะกว่าเดิมนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อที่ใช้ง่ายกว่าอันเดิมเยอะเลยแล้วก็ไม่ถึง2นาทีอะแย่สุดดล็ยเซงคือวันสี่สิบวินาทีนะคะที่หลืมของคุณยุกได้ขนาดนี้ว้าวจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีครีมแนไหนที่ประสิทธิภาพได้แบบแล้วก็ไม่เป็นครา ี่คือแบบเจ๋งอะนะคะก็ฝั่งนี้นะเราใช้ได้อสองอย่างนะคะก็เหมือนเหมือนการข่าเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่เป็นคาพี่นัทพงศ์รู้สึกตึงขึ้นนะตึงเพราะว่าพี่นัทพงศ์ไม่มีเร็้วรอย ลุมดำยังเหลือไหมเหลือนะเพราะว่ามันเป็นแผ่เป็นนะคะแต่ว่าแนะนำให้ใช้ตัวเซรั่มถึงก็คู่ได้แต่ก็ได้ใช้นิดเดียวบีบง่ายใช้แค่นิดเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นเง,งาเงานะคะเราจะเห็นว่ายังเหลือเยอะเลยแต่ตรงนี้ค่ะไ้ใช้แค่นิดเดียวแต่ 3, าาคุณสามารถใช้ได้สองคานะคะประสิทธิภาพค่ะเร็วด้วย ะะก็ให้ทุกคนได้มั่นใจนะคะจะเป็นออยล์ใหม่ใช้ง่ายไม่มีควาว่าเฮ้ยจะหยุดไหมหรือมูนนี่นั่นหยุดแน่นอน,นะคะ่ะนี่คือเทสมากับคนที่เป็นหลุมลึกจริงๆแล้วก็มาไดเทสทุกอาทิตย์นะคะก็ทุกคนมั่นใจได้ว่าอินซิเลสนะคะออยล์ใหม่ใช้ได้หายนะคะแต่ว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะคะอเคค่ะเรียบร้อยอเฮ้จึงขึ้นเลยอยันเนี้ยตัวนี้ม่ก ใช่หายเลยอ่ะตรงนี้เลือกจริงนะของพี่ณัฐพงศ์อ่ะแต่ตรงนี้ตื่นขึ้นมาแต่ที่เห็นสีเพราะว่ามันเป็นสีของสีผิวสีผิวแต่ว่าไม่มีหลุมเห็นไหมไม่ใช่เรียบไม่มีหลุมอันนี้คือเรียบจริงนะคะ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจเนาะมั่นใจได้เลยนะคะ,คะก็มีเสียงนะคะมาจากาท่านผู้ใช้นะคะที่ได้รับของใหม่ไปนะคะแล้วก็บอกว่าไม่รู้สึกว่าตึง,ตงเหมือนเดิมนะคะก็เลยเอามาเนี่ยมาลองทดลองให้ดูเลยนะคะใช้ของใหม่เลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็แบบก็บอกว่ายัางรู้สึกตึงอยู่นะคะแล้วก็ใช้ได้ด้วยคิดว่าหลอดยึงพอตอนช่วงแรกใช่ไหมเพราะว่าของเดิมมันจะแข็งๆนิดนึงแต่ตรงนี้ ค่ะก็รู้สึกติดใจของใหม่แล้วนะคะเพราะว่าบีบง่ายด้วยการเทเองนะรู้สึกว่าติดใจสำหรับใครที่อยากจะพิจนะคะที่ไม่้เลยนะที่จะหายไหมหรือตอนนี้เนื่ะเป็นเนียนกเลย ไม่เห็นผลจริงใช่ไหมไก่น้อยกล้าบอกว่าขาว่าการันตีให้เลยนะว่าีเป็นหายจริงเพราะว่าเทสมากับมูนะคะว่ายุคจริงตื่นเร็วจริงเร็วกว่าปกติ้วยนะคะเนาะในอินสตาแกรมเอาเป็นว่าความเร็วอะไรเราก็ไปดูกันนะคะแล้วแต่บุคคลนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมาทดลองให้เห็นถึงวิธีใช้ว่าของใหม่เป็นยังไงนะคะแล้วกับที่คนใช้แล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันมันไม่เหมือนเดิมแสดงว่า ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของวิธีการใช้นะคะแค่นั้นเองนะคะโอเคใช่ก็เป็นปกติเหมือนเดิมนะคะใช่ได้ทั้งหมดเลยวก็รการน้นะไะาื่เพราะว่าเร่ได้ใเอืแต่วันนี้เราอยากให้หน้าุ่ริงๆเราก็ใช้เอืมขออนุญาตแตะด้วยดิอ่ะเออใช่อืม

ุณลูกค้าได้มั่นใจนะคะในการใช้นะคะก็ใช้ตามวิธีแบบนี้นะคะทีนี้ใครที่อาจจะมีปัญหากับหน้าตัวเองนะคะก็แนะนําว่าให้ลองปรับดูนะคะว่าวิธีไหนที่ใช้แล้วได้ผลขึ้นมาก็จําอันนั้นใช้กับหน้าตัวเองนะคะเพราะว่าผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่ใช้นะคะผิวหน้าของแต่ละคนนะคะก็ต้องลองไปปรับกันดูนะคะเราจะมีผู้ดูแลนะคะก็ให้ให้ติดต่อกับผู้ที่ขายนให้เขาเป็นผู้ดูแลให้นะคะ มันไม่เป็นคราบเหมือนวอกเปเปอร์อืมโอเคไม่ทิ้งคราบขาวกแล้วมือเราก็จะรู้สึกเย็นตอนแรกไม่รู้สึกธรรมดามากแต่เท่ากับที่วิ่งมือหนูสัมผัสน,นะรู้สึกเหมือนไอ้ที่ฝั่งใส่น้ำมันไม่แห้งกระดาษเห็นไหมมันก็ไม่แห้งกระดาษอืมนี่สุดยอดเลยอะ่ะอันใหม่น่าใช้น่าใช้อนนี้จะตึงเร็วกว่าใช่อืมต้องเอาแบบไม่ผสมน้ำคือพอไม่ได้ผสมน้ำก็จะตึงเร็วแต่พอผสมน้ำมันจะกว่าจะแห้งแล้วใช้ที่หลังด้วย เหมือนกันแต่ว่าเวลาที่เราผสมน้ำลรวก็ไม่ได้ผสมเยอะก็ผสมในส่วนที่มันเป็นเนื้อแมทเหมือนเนื้อครีไม่ได้เหลวมากก็เป็นเนื้อที่โอเคแล้วก็คําว่าคาว่าให้เนื้อมแมทก็คือเราสามารถทาทั้งหน้าได้เพื่อที่หน้าเราจะไม่เป็นคราบหรือว่าไม่ไม่ทิ้งร่องรอยความเงาเงาความตึงเอาไว้สักที่หนึ่งอันนี้คือส่วนส่วนข้อดีของการใช้น้ำนะอันนี้ต้องบอกลูกค้าไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าคุณจังจะแบบมือคุณไม่สามารถที่จะเกลี่ยให้มันเป็นสีเนียนลวกแต่ะ สวีไม่ใช้นะจริงๆแล้วอ่ะใช้ใช้เหิื่อน้ำอ่ะนิดเดียวแต่ว่าทำให้มันเป็นเนื้อข้นๆให้มันเข้ากันโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก,ก่อนนะคะสวัสดีค่ะจริงๆคุณนัทนภงยิ้มได้เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับติกาเพราะว่า